ซ้ายหัน เพราะว่าบางทีมันก็ ให้ดูดีเรียบร้อยนิดนึงเนาะ หลวงพี่แผนทำบุญ100 บาท สาธุ ซ้ายหัน คือบางทีภาพที่เผยแผ่ออกไป ส่งไป จะเรียกว่าออนไลน์ทั่ว ถ้าภาพบางภาพนี่เป็นภาพที่เป็นมงคล ภาพที่มีความสวยงามมันก็จะต่อยอดศรัทธา เจ้าหน้าที่โพสต์ภาพข้าราชการมากราบมาต้อนรับพระอาจารย์เนี่ย โอ้โหเป็นภาพที่ งดงามมาก แล้วผู้คนก็แบบชื่นชม พระอาจารย์ว่ามันเป็นภาพที่จะต่อยอด ความศรัทธาให้กับผู้คนได้โดยที่ไม่ต้องพูด การแสดงธรรมโดยที่ไม่ต้องพูด ซ้ายหัน ซ้ายหัน วานมีลูกศิษย์โพสต์คลิปตำรวจมากราบพระอาจารย์ กราบ ประมาณไม่ถึงนาที แต่คนแชร์คนดูไปประมาณ 200,000 ไม่ถึงนาทีเอาแต่ว่าคนแบบชื่นชมโมทนา ตำรวจที่ไม่ดีหายไปหมดเลย ในโพสต์นั้นนะ แต่ว่าที่อื่นไม่รู้เหมือนกัน คือมันเป็นภาพที่แบบมันต่อยอดแบบ ใครเห็นก็ ชื่นชมมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่ กอบกู้ศรัทธา ให้กับศาสนาด้วยให้กับ พวกเราที่ได้สร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นในสังคม อานิมนต์นั่งนะครับ เหลือไว้2 แถวสุดท้ายจะได้ตัด ถือว่าช่วยอาตมา รักษาศาสนาช่วยกันไม่ได้ทำอะไรมากแค่ ให้ดูดีเรียบร้อยก็เป็นบุญแล้ว ญาติโยมที่อยู่ใน ศาลาก็ ขอให้อยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด <laughs> แต่ข้างนอกนี่จะสุขแล้ว ไม่จะสุขแบบอะไรนะสุขไหมหรือเปล่าเนาะ อันนี้มนต์แถวสุดท้ายท่านตัดไปเลยนะเดี๋ยวจะได้ทำพิธี ไม่ต้อง เช็คชื่อก็ได้รอให้มันเสร็จนะ พระคุณเจ้าก็ทนจริงๆนะ ทนจนหน้าจะไม่เหมือนคนอยู่แล้ว จากแรกๆก็อาตมาก็ดูหน้าตาดีอยู่นะตอนแรกๆตอนนี้ดูไม่ได้แล้ว ไม่มีใครชมก็ชมตนเองไป เอานิมนต์นั่งลง สามเณรเข้าที่ ตากแดดจนชินแล้ว เราทำอะไรบ่อยๆมันก็ชินเอง ที่แรกก็วู้ยอะไรร้อนนักร้อนหนา เนี่ยท่านผอ.สำนักพุทธนี่คงชินกับความร้อนแล้วทุกวัน แล้วถ้าพูดภาษาโลกนะขออภัย น่ารักมาก ดูแลต้อนรับ ไปกราบไปล้างเท้าใส่บาตรกับทุกวัน คงจะพร้อมเนาะจะได้เข้าสู่พิธี เจริญพร
ครับกราบขอโอกาสคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านประธานในพิธีศรัทธาสาธุชนผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ก็กับผมกราบขออนุญาตได้เป็นต้นเสียงได้นำพาทุกท่านเข้าสู่พิธีการในเช้าวันนี้นะครับ ขอลำดับ เหตุการณ์ลำดับรายงานเบื้องต้นนะครับวันนี้เป็นวันอังคารวันที่ 7 เดือนมกราคม 2568 คณะสงฆ์จาริกธุดงค์ได้จาริกดอนแรมเข้าสู่เขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายสิทธิชัยสวัสดิแสน ได้มอบหมายให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกิติพงศ์สุภาคกุล ได้เข้ามาเป็นผู้แทนพระองค์ในการนำพาพี่น้องได้เข้าสู่พิธีโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมเปิดกลวยถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ตามลำดับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
ต้องไหว
ครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ โอกาสนี้ขอน้อมนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการ ขอทุกท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตนอบน้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย น้อมจิตน้อมใจได้เข้าสู่พิธีอันเป็นมงคลณโอกาสนี้ขอพวกเราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกราบพระพร้อมกันกราบ กราบ กราบ กล่าวคำบูชาดอกไม้พร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความมั่นคง ในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โอกาสนี้ขอน้อมนำศรัทธาสาธุชนได้กล่าวสมาทานศีลด้วยตนเองพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
ุ สาธุครับในช่วงลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับ ได้อัญเชิญภัตตาหารพระราชทานเข้าเทียบหน้าอาสน์สงฆ์นะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญเลยครับ ครับด้วยพระมหากรุณาธิคุณนะครับในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ท่านได้ทรงโปรดนะครับมีพระประสงค์ที่จะถวายภัตตาหารนะครับแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ในโครงการจาริกธุดงค์ธรรมยาตราเผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2567 ถึง 68 นะครับ ของสำนักปฏิบัติธรรมอุทยานธรรมดงยางจังหวัดศรีสะเกษซึ่งปีนี้ได้มีกำหนดการเดินเริ่มต้นจากวัดมหาธาตุวชิระมงคลจังหวัดกระบี่มีกำหนดไปสิ้นสุดที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม โดยตลอดการเดินทางท่านพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระมหากรุณาธิคุณให้กับทางท่านผู้ว่าราชการทุกจังหวัดที่คณะสงฆ์ได้จาริกเดินผ่านได้เข้ามาเป็นผู้แทนในการถวายภัตตาหารซึ่งวันนี้ คณะสงฆ์จาริกธุดงค์ได้จาริกในเขตพื้นที่ของอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการนี้นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มอบหมายให้กับทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกิติพงศ์สุภาคกุลได้เป็นผู้แทนในการได้นำพาทุกท่านในการได้ถวายภัตตาหารคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ และโอกาสนี้เมื่อภัตตาหารได้ถูกอัญเชิญเข้าเทียบณอาสน์สงฆ์เป็นที่เรียบร้อยในลำดับต่อไปก็ขอน้อมนำทุกท่านได้กล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกันนะครับ ขอพวกเราได้ตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตามนะครับ อิมานิมะยังภันเต
มานิมยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
เทวตานัง
เทวตานัง
สัพเพสัง
สัพเพสัง
สัตตานัง
สัตตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อควา
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีคุณมารดาบิดา
มีคุณมารดาบิดา
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ได้รับ
ขอให้ได้รับ
ในบุญกุศล
ในบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจอุทิศให้แล้ว
ได้ตั้งใจอุทิศให้แล้ว
หากท่านมีความทุกข์
หากท่านมีความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
หากท่านมีความสุข
หากท่านมีความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดสิ้นกาลนานด้วยเท
ตลอดิสิ้นกาลนานด้วยเทอ
น
สาธุสาธุสาธุอนุโมทาม
สิาธุครับหลังจากที่ พวกเราทั้งหลายนะครับได้กล่าวคำถวายภัตตาหารแล้ว ในลำดับต่อไปจะได้เอ่ยรายนามท่านผู้มีเกียรติอีก9ท่านนะครับที่จะได้เข้าร่วมประเคนภัตตาหารร่วมกับท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับ ขออนุญาตเอ่ยรายนามนะครับท่านที่1นะครับนายกิติพงศ์สุภาคกุล ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านที่2คุณแม่ดร.แม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญ ท่านที่3คุณลิสาอึ้งเห่ง ท่านที่4คุณแม่สุคนเทพวันเทพวัน ท่านที่5นายจักรชัยเขียวกระจ่างปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอปราณบุรี ท่านที่6ร้อยโทอนิรุทธใบปลอด หัวหน้าแผนกกิจการพลเรือนกองยุทธการและการข่าวศูนย์การกำลังสำรองท่านที่7นายทักจันชูกลิ่นสาธารณสุขอำเภอปราณบุรีท่านที่8นางสาวอุไรวรรณเกตเตี้ยพัฒนาการอำเภอปราณบุรีท่านที่9นายธีรกิจอัจฉริยะพันธกุล ปลัดอบต.หนองตาแต้มและท่านที่10นางวิรันพัฒน์เชื้อวงศกุลกำนันตำบลหนองตาแต้ม โอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านผู้มีเกียรติทั้ง10รายชื่อเข้าหน้าอาสน์ประเคนภัตตาหารขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ
พอดีคุณแม่ด็อกเตอร์กลับไปที่สำนัก ให้โยมตู่มาเป็นตัวแทนคุณแม่ด็อกเตอร์ก็ได้ คุณแม่ สุคน คุณแม่อยู่ปะ อ๋อ พอ เดี๋ยวจะให้ย้ายไปศรีสะเกษ
ครับเมื่อท่านผู้มีเกียรติได้มาถึงณอาสน์สงฆ์แล้วขอตั้งจิตอธิษฐาน ถืออาหารพระราชทานและพร้อมประเคนและพร้อมเพรียงกันครับสาธุ ครับเมื่อได้ประเคน อาหารพระราชทานเรียบร้อยแล้วก็ขอเชิญทุกท่านกลับสู่ที่นั่งก่อนครับ
ขอโอกาสนิดหนึ่งแต่ไม่เทศหรอก นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรท่านรองผู้ว่าคณะศรัทธาพี่น้องทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ ก็ขอพูดอะไรนิดหนึ่งนะ ที่วันนี้มีพี่น้อง ชาว300ยอดทางพี่น้องปราณบุรี เสื้อธรรมานี่เป็นหนี้บุญคุณมากพอสมควรเพราะว่า ในแต่ละพื้นที่ที่ผ่านมา เส้นนี้จะเรียกว่าตลอด 20 ปีที่อาตมาเดินธุดงค์ ก็จะมีพี่น้องที่ปราณบุรีที่300ยอด ไล่มาทั้งประจวบก็ว่าได้ ทั้งหัวหินก็ดูแลมาตลอด หนองตาแต้มเนี่ย เคยไปฉันที่นั่นหลายครั้ง ที่วัดหนองตาแต้มแล้วก็ มีความรู้สึกผูกพันเวลาผ่านมาทางนี้ก็จะ ระลึกนึกถึงและเป็นบุญกุศลด้วยกัน อันนี้ก็เลย มีความรู้สึกแบบ เห็นแล้วก็ อิ่มใจสุขใจ ในภาพแห่งบุญในภาพแห่งธรรมด้วย อาตมาเชื่อว่าท่านทั้งหลาย มีความศรัทธา แล้วก็ท่านทั้งหลายมีบุญ มีธรรมะ มีความเข้าอกเข้าใจ ในธรรมะในการ ทำความดีมาก ในจิตใจท่านในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราอาจจะแบบยังไม่สมบูรณ์ยังไม่แบบเพียบพร้อมไปทุกอย่าง แต่ว่าพวกเราทำได้ ด้วยความศรัทธา แล้วก็อดทนได้ด้วยธรรม อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ให้เราได้เห็นว่า พวกเราได้เอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ ฉะนั้นอาตมาอยากสรุปสั้นๆว่า พวกเราทั้งหลาย คือมีความดีอยู่แล้ว อยากให้ท่านรักษาความดีนี้ให้มั่นคง และขอท่านเอาความดีนี้ไปต่อยอดให้มันดียิ่งขึ้นไป เพราะว่าความดีเนี่ยมันเป็นความสุขมันเป็นความงดงามของชีวิต อาตมามีสโลแกนสั้นๆว่า ทำอย่างไรจะให้ชีวิตเราเนี่ย ดี งามง่าย ให้ท่านฟังนิดหนึ่ง ดีด้วยอะไรดีด้วยความดีดีด้วยบุญ เพราะว่าถ้าเราทำความดีชีวิตเราก็จะดี กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีถ้าเราความดีมาเป็นเครื่องอยู่ในชีวิตของเรา ชีวิตเราก็จะดี แต่ว่าในความเป็นจริงของชีวิตเนี่ย มันมีอะไรที่แบบเกี่ยวข้องเยอะมาก กิเลส ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆซึ่งบางครั้งก็เลยชีวิตเราก็เลยดีแต่ว่าบางทีมันมีอะไรที่มันทำให้เราไขว้เขวบ้างทำให้เราแบบ ไปอะไรที่แบบผิดพลาดบกพร่องบ้าง ทำอย่างไรเราจะดีแล้ว ให้มันดีแบบ มั่นคงดีแบบยิ่งขึ้น ทำอย่างไรจะให้ชีวิตเรางาม คือบางคนนี่ดีเลย แต่ว่าดีบ้างไม่ดีบ้าง บางคนเริ่มต้นดีแต่ไปมาก็อาจจะแบบ ไม่เหมือนเดิม ซึ่งบางครั้งก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ฉะนั้นเราดีด้วยบุญ ดีด้วยความดีแล้ว เราต้องงามด้วย สิ่งที่ทำให้เรางามคืออะไร ศีล ศีลนี่ทำให้เรางามนะ ถ้าเราแบบสำรวมระวังหรือว่ากิริยาการเรียบร้อยอ่อนน้อม ความงดงามบางครั้งนี่ขออภัยโยมผู้หญิง ไม่ต้องแต่งหน้ามาก ขอโทษ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์มาเกี่ยวอะไรกันหน้าโยมไป คือจะให้มีรอยยิ้มเหรอ เครื่องประดับที่แบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องแบบไปขอคนอื่นแบบ สามารถที่จะ มีรอยยิ้มแล้วก็ทักทายด้วยความรู้สึกที่แบบ มีน้ำใจมีความเป็นห่วงเป็นใย ชีวิตเราก็จะดูงามขึ้นดูดีขึ้น ฉะนั้นถ้าเราแบบดีแล้วขอท่านงามด้วยศีลสำรวมระวัง ชีวิตเราจะทำยังไงให้ง่าย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก บางคนนี่แบบเรื่องไม่น่ายากก็ยากเรื่องไม่น่ายุ่งก็ยุ่ง เรื่องไม่น่าเสียเวลาก็เสียเวลาเพราะอะไร เพราะเราไม่มีธรรมะเพราะเราปล่อยวางไม่ได้ บางคนก็เลยยุ่งยากวุ่นวายเหนื่อยเสียเวลา ทั้งที่ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วแต่ว่ายังเอามาทำให้ตนเองต้องเหนื่อยต้องเสียเวลา ฉะนั้นขอท่าน มีธรรมะที่จะนำตนเองให้แบบ ทำอะไรให้มันง่ายขึ้น ให้มันแบบไม่ยุ่งยากถ้าพูดภาษาสมัยใหม่ที่เขาพูดกันเขาบอกว่าอะไรอย่าเยอะ แต่พอเราเนี่ยไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะเนี่ย คืออย่าเยอะ เยอะในที่นี้คือจิตใจเราเนี่ยมันเยอะไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ยอมอันนี้ก็ไม่ยอม ไปมาเราก็เลยเหนื่อยชีวิตมันก็เลยแบบ เป็นอะไรที่ยุ่งยากมากโดยเฉพาะผู้นำ ไม่ว่าใคร ท่านรองก็ดีท่านปลัดก็ดีท่านนายกก็ดีถ้าชีวิตท่านไม่ทำอะไรให้มันง่ายนี่ท่านจะเหนื่อยมาก เพราะเหนื่อยกับการทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้ว เหนื่อยกับครอบครัวเหนื่อยกับตนเองก็เหนื่อยถ้าเราไปเอาอะไรมาใส่จิตใจเราเยอะโดยที่แบบไม่รู้จักปล่อยจักวางชีวิตเราก็จะเหนื่อยมาก ฉะนั้นฝากไว้สั้นๆว่าชีวิตเราทำยังไงให้ดี เราต้องดีด้วยบุญ ดีด้วยการทำดี ดีด้วยกายดีด้วยวาจาดีด้วยใจ บางครั้งวัตถุเงินทองเป็นเครื่องประกอบเฉยๆ ทำอย่างไรชีวิตเราจะงามงามด้วยศีลนะงามด้วยการสำรวมระวังงานด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนให้เกียรติเคารพ ในการแสดงออกต่อผู้ใหญ่หรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องเราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเราเราเคารพเขาเขาก็เคารพเรา ชีวิตเราก็จะงาม งามโดยที่แบบไม่ต้องไปอะไรมากแต่ว่างามด้วยศีล สุดท้ายให้ชีวิตเราง่ายๆ อย่าแบบไปอะไรมากบางครั้งมันโอ้มีเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมด ถ้าเราปล่อยวางได้ให้อภัยได้แบบมองข้ามได้เราก็จะไม่เหนื่อยมาก ฉะนั้นวันนี้ฝากไว้สั้นๆขอให้ชีวิตท่านดี ขอให้ชีวิตท่านงามขอให้ชีวิตท่านง่าย ขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติขอจงเป็นพลังให้กับจิตใจของพวกเราในการที่จะทำความดีให้ยิ่งขึ้น แล้วก็ทำชีวิตเราให้งดงามด้วยศีลด้วยการสำรวมระวัง และขอให้เราได้เข้าถึงธรรมที่จะนำตนเองไปสู่การปล่อยวางไปสู่การลดละ ในการที่จะไม่ให้เรายึดมั่นถือมั่นมากเพื่อให้ตนเองสามารถที่จะ หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากปัญหาหลุดพ้นจากอะไรที่แบบทำให้เราต้องเหนื่อยต้องเสียเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และขอพวกเราอธิษฐานจิตน้อมถวายบุญกุศลนี้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นร่มโพร่มไทรของประสบนิกรชาวไทยตลอดกาลนานด้วยเทอญ สาธุ ขอเชิญท่านทั้งหลายเตรียมตรวจน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา เยติโย วิวัญจันตุสัพ โห วินาศตุมาเตภวัตวันตราย เอ อายุโกภวะอภิวันตนาสีเลสเนต โหตาปจายโนจตารโอธรรม วันตันติอายุวันโนสุขัง ภะลังภวตุสัพพมังคารังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพ ทานุภาเวนัสทธาโสติปวันตุเต มังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ คารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ คา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุครับสำหรับการถวายภัตตาหารณอาสน์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่ท่านประธานและพวกเราทั้งหลายจะได้ไปร่วมกันประเคนภัตตาหารที่โต๊ะนะครับ โอกาสนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยและหมู่สงฆ์ขอนำเรียนทุกท่านได้กราบพระพร้อมกันนะครับ เราจะกราบพระ